นี่หมอเห็นใน TikTok มีพวกเครื่องขูดหินปูนที่ทำกันเองที่บ้านโดยที่ไม่ต้องพบทันตแพทย์นะคะ อันนี้ก็คงสงสัยกันเนาะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า หมอเล่าให้ฟังก่อนว่าเครื่องขูดหินปูนเนี่ยหลักการก็คือใช้การสั่นแบบอัลตราโซนิก มันจะมีความแรงความถี่ของการสั่นเนี่ยมันมีระดับของมันอยู่ หมอก็เลยมองว่าตรงเครื่องตัวนี้มันอาจจะทำได้แค่ผิวๆ สิ่งที่หมอกังวลมากกว่าก็คือว่าหลายครั้งเนี่ยถ้าเกิดคนไข้ไปพึ่งพาแต่ตัวนี้นะไอตัวหินปูนจริงๆมันเอาออกไม่หมด แล้วพอมันมีเยอะๆเนี่ยมันจะลามลงไปใต้เหงือกได้ การที่หินปูนลามลงไปใต้เหงือกเนี่ยมันจะดันให้เหงือกร่นกระดูกอักเสบ คือที่เรียกว่าเป็นโรคปริทันต์ฟันโยกหลุด แล้วเรื่องที่สองเราก็มักจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะต้องลงลึกไปแค่ไหนยังไง ซึ่งตรงนี้ว่าถ้ามันทำผิดเนี่ยมันก็จะเป็นการทำร้ายเหงือก ดันให้เหงือกมันร่นเหงือกมันอักเสบหรือเหงือกเลือดไหลอย่างนี้ได้ หมอก็เลยคิดว่ายังไงเนี่ยการพบหมอฟันทุกหกเดือนแล้วก็ขูดหินปูนเนี่ยยังไงก็ยังต้องทำอยู่นะ ส่วนเครื่องตัวนั้นเนี่ยก็อาจจะแค่สะกิดผิวๆก็พอ หรือถ้าเป็นไปได้ก็หมอก็ไม่ค่อยแนะนำนะ หากมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะ